ใบมันสิบ่งามพอเราฉีดอันนี้แล้ว ใบมันสิงามนะคะแตกต่างค่ะ
ครับ
แต่กี้มันสิใบบ่งามใบบ่เหลื่อมใบบ่หลาย พอฉีดอันนี้ไปก็ใบก็สิหลายขึ้นใหญ่ขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตรและที่สำคัญผู้ที่ทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพวันนี้ เราพาท่านมาที่นี่ครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ที่นี่เป็นแหล่งปลูกทุเรียนครับที่เรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟ และวันนี้ เราก็จะมาดูกันว่าผู้ที่เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานเป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมมากับผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนนะครับท่านวิทยเกษตรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะค่ะดิฉันนางสายใจอารีวงศ์ค่ะอยู่บ้านสมันไดค่ะตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งครับที่ปรึกษาด้านการเกษตรครับ
ผมทองผินเรือนเจริญ
ครับพี่ทองผินนะครับเรืองเจริญ
ครับ อยู่บ้านซ้ำขี้เหล็ก
ครับ
ตำบลพานอำเภอขุนหาญ
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
พี่สายใจนะครับปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองจำนวนกี่ไร่ครับเนี่ย
5 ไร่ค่ะ
5 ไร่
ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนที่คิดจะมาปลูกทุเรียน
ก็ปลูกข้าวโพดปลูกมันธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ พอเห็นหมู่เขาเจ้าปลูกก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น เป็นพืชมาใหม่เนาะแต่กี้เนาะก็คิดว่าคือสิพอสร้างรายได้ให้แหน่จักหน่อยก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่น
ทุเรียนในสวนนี่อายุสูงสุดกี่ปีนะครับ
24ค่ะ
24 ปีแปลว่าเริ่มต้นมาเมื่อ24 ปีที่แล้ว24 ปีนี่กี่ต้นครับ
ประมาณ40ต้น
และมีต้นอายุอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ต้นนี้ก็จะประมาณ 6-7 ปี
6-7 ปี
ค่ะต้นนั้นก็จะ10 ปีไล่กันไป
10ก็ถือว่ามีกับ100 ต้น
ค่ะ
เจอปัญหาอะไรไหมครับตอนปลูกสมัยแรกๆที่ผ่านมา
สมัยแรกๆก็สิบ่มีปานใดล่ะค่ะแต่ว่าสิมามีช่วง10 ปีขึ้นค่ะเพราะว่าแต่กี้โรคมันบ่ทันหลาย
ถ้า
เริ่มบูมคนเริ่มปลูกหลายบัด
คนเริ่มปลูกหลาย
ครับ
ปลูกหลายก็เอาโรคมาติดกันด้วย
แม่นครับ
โรคมันก็เริ่มสิหลายขึ้น
กระจายโรค พี่สายใจอ่ะ รู้จัก คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเวิลด์แพลนท์ไคโตซานได้อย่างไรครับ
เอื้อยเพิ่นบอกมาอีกเทื่อนึงว่า คือยายเป้นี่เพิ่นใช้มาก่อนแล้ว ว่าของเพิ่นนั่นดี ลูกก็ดกใบก็งาม เพิ่นเอื้อยมาเว้าให้ฟังก็เลยให้เอื้อยเอามาให้ลองเบิ่งก่อนที่แรกประมาณ 2-3 ขวดค่ะพอเอามาใส่แล้วรู้สึกว่าใบของเจ้าของมันสิหลายขึ้นแล้วก็พอใส่มาเบิด3ขวดก็เลยสั่งเพิ่นมาเป็นลังแล้วค่ะทีนี้ใบมันสิบ่งามพอเราฉีดอันนี้แล้วใบมันสิงามนะคะแตกต่างค่ะ
ครับ
แต่กี้มันสิใบบ่งามใบบ่เหลื่อมใบบ่หลายพอฉีดอันนี้ไปก็ใบก็สิหลายขึ้นใหญ่ขึ้น
ตอนที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ยเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ในการบำรุงดูแลรักษาต้นเนี่ยทั้งสารกำจัดวัชพืชสารฆ่าแมลงนะครับปุ๋ยยาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราใช้ต้นทุนตรงนั้นน่ะใน5ไร่เนี่ยไปสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 6-7 หมื่นอยู่ค่ะ
6-7 หมื่นต่อ5ไร่
ค่ะ
ทั้งปีนะครับพอมาเจอคู่หูเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณอย่างนี้ก็40,000ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกทุเรียนในภาคพื้นอีสานนะครับที่เป็นดินภูเขาไฟหรือดินอื่นๆก็ตามทีขนาดนี้จากปากพี่ของพี่เป้และพี่สายใจก็คือว่าคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานที่จะมาช่วยพี่น้องเกษตรกรผู้ที่รักการเกษตรผู้ที่ปลูกทุเรียนในทุกภูมิภาคให้รู้ไว้นะครับว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่จะช่วยพี่น้องนั้นลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต ในด้านของคุณค่าในด้านของราคาคุณค่าก็คือไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสีหรือรสชาติคุณค่าก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ราคาก็ได้ดีขึ้นดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้จัดการภาคอีสานอาจารย์ภูชนะหมอยานะครับได้เดินทางมาดูสวนที่นี่แล้วก็ถือว่านี่คือสวนตัวอย่างที่พี่น้องเกษตรกรจะได้นำเอาสิ่งนี้ไปร่วมกันใช้พัฒนาผลผลิตทุเรียนของท่านให้ได้เรียกว่ามีคุณค่าทรงคุณค่าและเต็มเปี่ยมไปด้วยนะครับผลผลิตที่ประเทศไทยต้องการครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอาจารย์ภูชนะและพี่เป้พร้อมทั้งพี่สายใจขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปค้นหาและไปดูว่าผลผลิตของผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นไปช่วยพี่น้องอย่างไรวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สายใจพี่เป้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเวิลด์แพลน
เวอร์แพนใช้แล้วดี
ใช้แล้วดี
ดีใช้แล้วรวยช่วยปลด
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้